มาท่องกอไก่ถึงฮอนกลคู่กันนะเด็กๆก,กอไก่ไก่มีสองขามีปีกเนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้คะ่ะขอไข่ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้เช่นไข่ต้มไข่เจียวไข่ทอด เด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ยขอขวดขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะคอควายควายเป็นสัตว์กินพืชชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาคะ่ะคอคนคนก็คือพวกเรายังไงล่ะคะขอระฆังระฆังเราใช้ตีค่ะ เสียงดังมากๆเลยส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะงองูงูเป็นสัตว์มีพิษนะคะส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในปา่าเด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะจอจานจานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าวขนมและอาหารต่างๆค่ะชอชิงชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่ง เวลาตีจะดังชิงชับชิงชับช,ช,บชอช้างช้างมีงามีงวงเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะซอโซ่โซ่จะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆคล้คองต่อกันยาวๆหน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะชอเชอชอเชอก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะยอผู้หญิง ผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรงหรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะดอชดาชดาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะใช้สมใส่ที่ศีรษะเวลาไล่รำในงานต่างๆตอปะตักปะตักใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะถอฐานฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะทอนางมนโทนางมนโทแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเกชอบไรยรำค่ะทอผู้เฒ่าผู้เฒาก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะนอนเนนเนนก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเนนค่ะดอเด็กเด็กก็คือเด็กๆหนูๆทุกคนนี่ไงล่ะคะ พวกเราทุกคนคือเด็กค่ะตอเต่าเต่ามีสี่ขาตัวสีเขียวๆมีกระรองแข็งๆอยู่บนหลังค่ะทอถ,ถุงถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆค่ะทอทหา,หารทหารคือคนที่คอยคุ้มครองปกป้องประเทศชาติของเราค่ะอทอทงทงก็คือธงชาติ ที่เรายืงเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะนอหนูหนูเป็นสัตว์ตัวเล็กแต่หนูตามท่อสกรปรกและมีเชื้อโรคเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะบอใบไม้ใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้คะ่ะปอปลาปลาอาศัยอยู่ในน้ำคะ่ะ และปลาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะผอพึ่งพึ่งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้พึ่งมีพิษด้วยค่ะถ้าโดนพึ่งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะผอฝาฝาใช้ครอบอาหารกันมแมลงวันตองค่ะพอพานพานใช้เป็นที่วางดอกไม้ทูบเทียน เอาไว้ไปไหว้พระค่ะฟอฟันอยู่ในปากของเราใช้บดเคี้ยวอาหารค่ะพอสำเภาสำเภาคือเรือค่ะแต่เป็นเรือในสมัยก่อนมีขนาดใหญ่มากไว้ใช้ขนส่งสินค้าค่ะมอมาม้าเป็นสัตว์สี่ขามีหางยาวสวยม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะ ยอ,อยักษ์ยักษ์มีร่างกายใหญ่โตมากเหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะรอเรือเรือใช้ภายในน้ำค่ะสามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะลอลิงลิงเป็นสัตว์ซุกซนมากชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะวอแหวนเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายัางไงล่ะคะ สาลาสาลามีหลังคาแหลมแหลมมีไว้นั่งพักหลบฝนหลบ,ลบแดดได้นะคะส,สือฤรีฤสีเป็นผู้ถือศีลอาศัยอยู่ในป่ามีหน่วยเขาายาวๆค่ะสอเสาาือเส,าาสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะหอหีบหีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้า หรือของมีค่าอื่นๆก็ได้ค่ะรอจุลาจุลาคือเว่าค่ะเว่าวส่วนใหญ่มีห้าแฉกค,ค่ะออ่างอ่างเอาไว้ใส่น้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะฮอนกฮูกนกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะ กอเอยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึนคังขอระคังข้างฟ้างองูใจกาจอจานใช้ดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งนีโซโซลามทีชอเชอคู่กันย่อหญิงโสภา,าดชดาสวมพันต่อปัะตัดปุ้นหันทอฐานเข้ามารอ นางมุนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเตาลังตุงทอทุงแบดคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอนูขักไข่บ่อใบไม้ทับทมปอปลาตากลมพอพืงทำรังฝอป้าทนทานพอผ่านวางตั้งฝอฟันสะอาดจ,จังพอสมเผาการใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือภายไปรอลิงตายราววอแหวนลงยาสอสรลาเงียบเงาสอฤหลือสนวดยาวสอเสือดาวขนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาถ้าพยอง